วันนี้ไอด้าพาเพื่อนป๊อป
ตัวเอ
มาย้อนรอยร้านดังในตำนาน
ง
ร้านนี้เนี่ยเขาเปิดตั้งแต่เรายังไม่เกิดกันเลย คิดถึงสุกี้โบราณ ก็ต้องคิดถึงเอี่ยวไถ่สุกี้โบราณ
อ๋อ
เอี่ยวไถ่แปลว่าความเจริญรุ่งเรือง พอมากินร้านนี้แล้วเนี่ยก็จะมีความแบบเฮงปัวปังแบบเอี่ยวไถ่
เฮ้ย
เลือกมาสาขาที่อลังการที่สุด
โอ้
นั่นก็คือสาขาเกษตรนวมินทร์
เอี่ยวไถ่สุกี้โบราณเริ่มต้นมาจากโรงหนังเฉลิมนครกันนะครับสาขาแรกของเรานะครับเริ่มขายตั้งแต่สุกี้โบราณถ้วยละห้าบาทนะครับจากนั้นเราก็ย้ายไปอยู่เยาวราชนะครับพอไปอยู่เยาวราชเราขายจนมีชื่อเสียง move ไปอยู่ที่เชิงสะพานปิ่นเกล้าซึ่งเป็นสาขาต้นตำรับของเราแล้วยังมีอยู่ทุกวันนี้นะครับมีทั้งหมดสิบสามสาขาครับตอนนี้ของเราสิ่งแรกที่เราคงคอนเซปต์ไว้ก็คือเรื่องรสชาติอาหารคุณภาพอาหารบวกกับการบริการดีๆของเรานะครับก็วัตถุดิบต้องสดใหม่วันต่อวันนะครับผมแล้วก็ต้องเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพที่ผ่าน คิว ซี จากทางเอี่ยวไถ่ก่อนนะครับถึงจะนำมาจำหน่ายให้ลูกค้าครับผมวัตถุดิบหลักๆก็ตอนนี้ก็ยังมี ซี พี ฮะที่เป็นตัวหมูดำคุโรบุตะเราได้นำมาทดลองการขายแล้วก็ลูกค้าให้ feedback ออกมาค่อนข้างดีครับ
หอมทะลุจอ
หอมทะลุจอ ชอบพามาร้านหรูๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ก็ต้องพามาให้สมกับฐานะเพื่อนป๊อปไง
แกแต่ว่าเงินเดือนยังไม่ออก
เดี๋ยวได้เห็นเมนูแล้วจะตกใจ เพราะว่าราคาเนี่ยคุ้มค่า อย่างเซตที่เราสั่งวันนี้เนี่ยเป็นเซตเอี่ยวไถ่ชาบู X หม่าล่าพรีเมียม ซี พี คุโรบุตะปะทะซุปสองช่อง หมูดำ ซี พี คุโรบุตะที่แน่นอนว่าเป็นเนื้อหมูดำพรีเมียมที่มีความนุ่มความฉ่ำมากกว่าเนื้อหมูทั่วไป และมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ ยกระดับความอร่อยที่ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็อร่อย อย่างในเซตที่เราสั่งมาเนี่ยก็จะมีในส่วนของสันคอ สันนอกแล้วก็สามชั้น และนอกจากนี้ก็ยังมีเซตผักแล้วก็ซีฟู้ดแบบนี้ด้วย น้ำซุปหม่าล่าของเขาคือหอมกลิ่นยาจีนมากๆ และมันเป็นความเผ็ดที่สามารถซดน้ำซุปได้เรื่อยๆ แล้วน้ำดำของเขาเนี่ยก็มีความเข้มข้นกลมกล่อมอร่อยติดลมจริงไหม
จริง
เนี่ยอร่อยติดลมแบบนี้เลย คือกินไม่หยุดไม่สนใจเพื่อนแบบนี้เลย
อืม อืม
และสุกี้โบราณจะมาเหมือนกันไม่ได้ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่ผสมไปด้วยสองเต้า เต้าที่ว่าเนี่ยหมายความว่าเต้าเจี้ยว และเต้าหู้ยี้ผสมผสานกันออกมาเป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่รสชาติไม่เหมือนใคร เพิ่มความอร่อยให้กับสุกี้แบบนี้ เห็นแบบนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่เมนูสุกี้เท่านั้นนะ เขายังมีเมนูอื่นมากกว่าอีก ห้าร้อย เมนู ไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ดพรีเมียม อาหารจีน ของหวานที่เนี่ยเขาก็มี งั้นสั่งกันเลยดีกว่าเนาะ อุ้ยเป็นไง
เมนูเยอะมา
จัดเต็มไหมที่ฉันสั่งมา
ก
กุ้งแม่น้ำปูไข่ดอง เป็ดปักกิ่งที่เนื้อเอาไปทำเป็นผัดเป็ดเปรี้ยวหวานก๋วยเตี๋ยวหลอดปู และอส่วนกระทะร้อน ว้าว น่ากินมากเลย เนื้อปูเน้นๆเลย
เอาส่วนจ้า
หืมแกชำนาญอ่ะ ต้องขอบคุณแกมากเลยนะวันนี้
ขอบคุณอะไรแก
<laughs>
มือนี้ก็ขอบคุณแกด้วยนะ
ขอบคุณหลายรอบจังเลยนะ ขอบคุณจะมีพิรุษ แกกินดีกว่ามา อิ่มหรือยัง
ยังแก
ฉันเนี่ยสั่งของหวานมาให้ด้วย เป็นบิงซ
จริงเหรอู โอ้ย
ขอบคุณนะ
สำหรับแฟนๆ รายการ Food Diary นะครับ แคปหน้าจอจากเพจหรือ YouTube ที่เกี่ยวกับ Food Diary นะครับ ของเอี่ยวไถ่นะฮะ ก็มาทานครบ สองพัน ฟรีชุดหมูคุโรบุตะหนึ่งที่ไปเลยครับผม ที่นี่มีที่จอดรถกว้างขวางนะคะห้อง private room ส่วนตัว รองรับได้ตั้งแต่ สิบ คนถึง หนึ่งร้อย คนเป็นต้นไปเลยครับผม ยินดีให้บริการครับเอี่ยวไถ่ครับ
และสำหรับใครที่อยากจะมาอร่อยแบบเราสองคนก็สามารถมากันได้ที่เอี่ยวไถ่สุกี้โบราณความอร่อยที่เอี่ยวกันมาทุกรุ่น
เอี่ยวไถ่สุกี้โบราณความอร่อยที่เอี่ยวกันมาทุกรุ่น